สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือเวทีมินครับมื้อนี้ เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับเป็นช่วงเทศกาลของพรรษาครับ มื้อนี้บรรยากาศ นะครับที่ลานบุญนาวัดวิมลนิวาสครับมีกิจกรรมตักบาตร นะครับสิพามานะครับ จะพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ สาธุชนมาทำบุญตักบาตร นะครับ โดยการนำของหลวงพ่อพระครูวิมลบุญญาโกศล เจ้าอาวาสสวัสดีครับผม โอ้วันนี้มาทำบุญใส่บาตร วันอาสาฬหบูชาสาธุน้ำกันนะครับเด้อ ครับเข้าพรรษาปีนี้ก็คงเจอกันบ่อย <laughs> ครับผมครับ บรรยากาศพี่น้องโอ้คนมาหลาย ทำบุญตักบาตรมื้อนี้วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้แสดงธรรม โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นะครับผู้ที่ดวงตาเห็นธรรมองค์รูปแรก ในศาสนานะครับนั่นก็คือ อัญญาโกณฑัญญะนะครับหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ครับ คนมาหลายครับพี่น้องครับ สาธุบุญน้ำกันครับพี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ นำโดยหลวงพ่อพระครูวิมลบุญญโกศลนะครับพร้อมคณะสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมให้ความเคารพนอบน้อมนะครับ นะครับสำหรับมื้ออื่นก็คณะสงฆ์ตอนแลงๆเพิ่นก็จะอธิษฐานขอพรรษา นะครับจะจำพรรษาสามเดือนตลอดไตรมาสนะครับ แล้วก็จะ มีกิจกรรมแบบนี้ทุกมื้อนะครับณวัดวิมลนิวาสในช่วงหกโมงเช้า นะครับหกนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป นะพี่น้องเดินทางมาทำบุญตักบาตร ได้นะครับ ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วก็ ช่วงเย็นก็จะมีกิจกรรมทำวัดสวดมนต์ อบรมสมาธิ นะครับ พี่น้องที่ติดตาม YouTube ก็ อนุโมทนาสาธุกันได้ครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ก็ครึมๆครับ หลังจากที่เมืองร้อยเอ็ด สองสามมื้อว่าหั้นฝนตกตลอดเลยครับ พี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมก็ กดคอมเมนต์สาธุนำกันครับ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงพี่น้องรักษาสุขภาพด้วยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวก็ฝนตกแดดออก นะครับ บรรยากาศพี่น้องก็มาหลายครับ เป็นมื้อหยุดนำเนาะ นะครับ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา บรรยากาศโอ้เป็นออนซ่อนครับ นี่คือชาวพุทธของเฮานะครับ ว่าประเทศไทยก็ส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ แต่เฮาก็บ่เคยกีดกันศาสนาอื่นนะครับ ศาสนาใดก็สอนให้พี่ให้น้องเป็นคนดีกันทุกคน ครับ ก็แล้วแต่ความศรัทธา นะครับ สาธุนำกันครับ <coughs> เดี๋ยวในช่วงเข้าพรรษานะครับ ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างของวัดวิมลนิวาสนะครับ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสี่ ฮอดวันที่ สาม สิงหานี่นะครับ ก็จะมีโครงการบวชเฉลิมพระเกียรติให้ในหลวงรอบสิบนะครับ พี่น้องก็สามารถมาทำบุญกันได้นะครับ พระที่บวชในโครงการนี้ ยี่สิบ กว่ารูปนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สาม สิงหานะครับ มาทำบุญตักบาตรกันได้ครับก็ระวังขี้ตมด้วยครับเด้อ ย่านมื่นย่านมื่นครับ อืม ซุมื้อโรคภัยไข้เจ็บมันร้ายแรงครับ ย้านเป็นโรคเหี่ยวหนู แต่ขนาดไข้หวัดซุมื้อก็เซายากเดะครับ
ย่านยา
มีโอกาสก็ไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็เป็นการสร้างภูมิก็ดีคือกัน ขนาดไอธรรมดาก็ยังเกือบสองเดือนแล้วครับ กินยาเบิดบักหลายขวดแล้วยาแก้ไอบ่เซาจักเทื่อ นี่พี่น้องสุขภาพสำคัญเด้อช่วงนี้นะครับ ยุงลายก็หลาย รักษาซอยรักษาสุขภาพนะครับ นี่คือบรรยากาศบางส่วนของช่อง YouTube ของผมครับถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งช่องทิดบ๊อบบี้มือวิตามินเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะคลิปนี้สาธุนำกันครับ มาเก็บภาพบรรยากาศเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่วัดวิมลนิวาสครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สาธุสวัสดีครับ